คอลาลิสค่ะ ตัวนี้นะคะ สีม่วงนะคะ สารสกัดจากใบบัวบกนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ มีรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ สีม่วงนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องสิวได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็เป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้นะคะสารสกัดมาจากทับทิมนะคะ สีชมพูนะคะจะช่วยเรื่องผิวสว่างกระจ่างใสนะคะ ผิวนุ่มลื่น ผิวขาวออร่ามากๆเลยค่ะ นี่นะคะห่อละ 290 บาทเท่านั้นนะคะ 1ห่อนะคะมีทั้งหมด 15 ซองเลยนะคะ ทานได้ 15 วันเลยนะยูฟ่านะคะ ทานทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ทานทุกวันเลยนะคะ ผิวก็จะใสเนียนแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานสีม่วงให้ดูกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ใครที่อยากมีผิวออร่า ผิวใส ผิวเนียนนะคะยูฟ่าแนะนำเลยนะ รสชาตินะคะไม่คาวเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมเหมือนขนมมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีชมพูนะคะ ราคาห่อละ 290 บาทเท่ากันนะคะ มีทั้งหมด 15 ซองแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยูฟ่านะคะจะมากินสีชมพูนะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องผิวขาวใสออร่านะคะ บอกเลยนะคะว่ายูฟ่าเวลาถ่ายรูปกล้องสดนะคะ คือแทบจะไม่ต้องแต่งแสงเลยนะคะ ผิวออร่าแล้วก็เรียบเนียนมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะคอลลาเจนแบรนด์คอลลาลิสนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีผิวขาวใสหน้าไร้สิวแบบยูฟ่านะคะ ต้องลองทานแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าเห็นผลไวมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่ดีจริงนะคะยูฟ่าไม่มารีวิวให้แน่นอนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นครั้งที่ 2 ที่ยูฟ่าสั่งมากินแล้วนะ ราคาคือดีมากๆเลยนะคะ อย่าลืมซื้อมาลองทานกันนะคะ